สวัสดีครับ พบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้เรามามาดู S Class นะ เป็นตัว ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะ มาเช็ครถเวลาจอดแล้วเอียงข้างหนึ่งฮะ นี่เห็นข้างเห็นไหมข้างนี้สูงเลยข้างนี้ มาดูอีกข้างนะ ข้างนี้สุดนะฮะ ข้างนี้เตี้ย เดี๋ยวเรามาขึ้นห้อยดูดีกว่าว่ามันแตกกี่ข้างครับ นี่ครับเห็นไหมมันมุดซุ้มเลย เนี่ยมุดก็ไม่ในซุ้มเลยโชคมันสุดนะเตี้ยปัดเลยตอนนี้ เนี่ยต่างจากข้างนี้ ข้างนี้ยังมีระยะอยู่แต่ก็ต้องเปลี่ยนคู่ครับเพื่ออายุการใช้งานที่เท่ากันครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาขึ้นห้อยนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแตกกี่ข้างนะ โอเคกดขึ้นแล้ว นี่ฮะ ลมพุ่งออกมาเลยครับ หน้าขวาแตกนะฮะ เสียงชัดเจนเลย หมดแล้วฮะตอนนี้โชคหมดไปแล้ว นี่ โชคหน้าขวาแตก ข้างหลังไม่แตกนะฮะไม่มีเสียงรั่วออกมาเลย ด้านหลังยังโอเคอยู่ แตกเฉพาะด้านหน้านะครับ ล้อหน้าเมื่อกี้ลมพุ่งออกมาจาก ตรงซุ้มล้อนะครับผมอยู่ตรงล้อขวา ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถอดกันฮะ ก็เริ่มต้นจากถอดล้อก่อนแล้วฮะ ก็เริ่มต้น ถอดตัวน็อตยึดคอม้านี่ฮะแล้วก็น็อตตัวล็อกโชคแล้วก็เคลียร์สายไฟ เดี๋ยวไปดูกันครับ ต่อไปตัวนี้ แล้วก็สองตัวนี้น็อตตัวหนอนที่ล็อกโชค เนี่ยคลายสองตัว แล้วก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ หลังจากนั้นก็มาถอดตัวปลั๊กไฟโชคนะฮะ จะอยู่ด้านในนี้ เป็นกิ๊บล็อก หลังจากนั้นเราก็งัดออก ตัวนี้ ต่อไปเป็นด้านบนนะ เบอร์สิบสาม สามตัว แล้วก็ท่อลมเบอร์สิบ หลังจากที่เอาน็อตออกหมดแล้วก็โช้คก็จะหลุดลงไปฮะ เดี๋ยวเราออกมากันเลยครับ ป๊าบนี่ฮะขั้นตอนง่ายๆ ดูสภาพที่แตกครับ เห็นไหมครับเนี่ยแตกครับ เปลี่ยนมาปีสิบเก้าฮะ จากเบนซ์หลวงสวนครับ โอเคครับ เดี๋ยวใส่ของใหม่ ครับของใหม่ก็มาแล้วฮะ ตัวนี้ของใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปใส่กัน โอเคครับ เดี๋ยวใส่ของใหม่แล้วฮะ เสียบเข้าไปให้น็อตสามตัวด้านบนตรงรูฮะ นี่โผล่ขึ้นมาแล้วโอเคครับ ด้านบนก็เรียบร้อยแล้ว ขันย้ำน็อตสามตัวแล้วก็ท่อลม เดี๋ยวเราไปใส่ด้านล่างกันต่อฮะแล้วก็ตัวเหล็กกันโคลงฮะ นี่ครับ ใส่ตัวปีกนกบนกับคอม้าล็อกเข้าหากัน แล้วก็ตัวเหล็กกันโคลง เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายขั้นตอนเพราะว่ามันมันต้องใช้แรงหน่อย นี่ใส่เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อฮะ กับตัวโช้คด้านล่าง นี่ฮะ แล้วก็เราก็เอาตัวโช้คเนี่ยใส่เข้ากับลูกหมากนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ หลังจากนั้นก็มาขันน็อตตัวหนอนนะผมเรียกน็อตตัวหนอนนะ น็อตยึดตัวล็อกกับตัวลูกหมากปีกนกตัวนี้ครับ
พอยาวปุ๊บแม่งอันนี้ อี พี หนึ่ง อี พี สองตามต่อเนื่องเลยครับวิธีการ อาจารย์เหรอ ใช่ ทีนี้เว้ยแค่ดึงสี่แม่งดู
โอเคครับ แน่นแล้ว ตรวจสอบทุกอย่าง ตอนนี้เหลือใส่ปลั๊กไฟครับ โอเคครับ ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว ก็ข้างล่างก็มีใส่ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็น็อตตัวหนอนนี่ฮะสองตัว แล้วก็มีชุด เกี่ยวกับสายไฟฮะ สายไฟของตัวโช้คฮะเรียบร้อยแล้วก็เก็บงานเก็บสายไฟนี่ให้เรียบร้อยฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ชั่วโมงปฏิบัติงานจริงก็ประมาณข้างละชั่วโมงฮะ ถ้าลูกค้ามาก็ได้เปลี่ยนเลยครับ เรามีของได้เลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่ล้อแล้วไป calibrate กันต่อครับ ครับ หลังจากที่เราได้ calibrate แล้วก็ลบฟอนต์ไปหมดแล้ว ตอนนี้เป็นศูนย์ message แล้ว ปกติมันจะขึ้นเป็นรูปตัวรถ แล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์ยกรถขึ้นฮะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ฮะ เป็นสีเหลืองๆฮะ ตอนนี้เกียร์เรียบร้อยหมดแล้ว เปลี่ยนโช้คไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบก่อนส่งให้ลูกค้ากันฮะ เพราะว่าเราต้องวิ่ง run ดูก่อนว่ามีเสียงดังอะไรไหม เราตกหล่นอะไรไหม เราต้อง คิว ซี ก่อนนะ โอเคครับ หลังจากที่เราเอาออกมาเคลียร์ระบบแล้วก็ calibrate กันแล้ว ตอนนี้ก็ได้ระดับของเขาแล้วฮะ ก็คันนี้ก็จบที่ประมาณหกหมื่นกว่าบาทนะ พร้อมค่าแรงฮะ แล้วก็ค่า calibrate ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่างหมูแฮมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ พูดจับ